สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคน วันนี้มีใครแอบคุณครูดาออกไปเล่นนอกบ้านไหมเอ่ย ช่วงนี้งดออกนอกบ้านก่อนนะคะ ให้เด็กๆดูแลรักษาสุขภาพตัวเอง ด้วยการอยู่บ้านนั่นเองค่ะ คุณครูดาเป็นห่วงเด็กๆทุกคนเลยนะคะอ่าสำหรับในชั่วโมงคณิตศาสตร์วันนี้ เราจะมาเรียนเรื่องการบวกจำนวนที่มีผลบวกไม่เกิน หนึ่งพัน นั่นเองค่ะ วัตถุประสงค์ในการเรียนเรื่องนี้นะคะ เพื่อให้นักเรียนสามารถหาผลบวกโดยไม่มีการทดนะลูก ที่มีผลบวกไม่เกิน หนึ่งพัน นะคะ เราไปดูกันเลย อ่าคุณครูมีส้มในตะกร้า หนึ่งตะกร้า จำนวน สี่สิบห้า ผล แล้วก็มีส้มอยู่ในเข่ง เข่งส้มเนี่ย สองเข่ง มีทั้งหมด ห้าร้อยสี่สิบสอง ผล คุณครูดาต้องการจะทราบว่าส้มในตะกร้าและส้มในเข่งมีทั้งหมดกี่ผล คุณครูดาจะหาคำตอบมาได้โดยวิธีอะไรคะ เด็กๆช่วยคุณครูตอบหน่อยค่ะ คุณครูต้องการหาจำนวนส้มทั้งสอง ทั้งในตะกร้าแล้วก็ในเข่งว่ามีรวมกันแล้วเนี่ย เมื่อเอามารวมกันแล้วมันจะมีกี่ผล เด็กๆคิดว่าข้อนี้เราจะหาคำตอบได้ด้วยวิธีอะไรเอ่ย วิธีอะไรคะ วิธีบวกใช่ไหมลูก อ่า เราสามารถหาคำตอบได้โดยวิธีบวกนั่นเองค่ะ เมื่อเรารู้วิธีการแล้ว เราก็นำจำนวนสองจำนวนมาบวกกันเลย โดยเอาหลัก เอาจำนวนสองจำนวนมาวางให้มันตรงหลักกันนะคะ สี่สิบห้า ตั้ง สี่สิบห้า ตั้ง บวกด้วย ห้าร้อยสี่สิบสอง ตัวที่อยู่ข้างบน ตัวที่อยู่ข้างบนตัวนี้นะคะ สี่สิบห้า เขาเรียกว่าตัวตั้ง ส่วนตัวที่อยู่ข้างล่าง เขาเรียกว่าตัวบวก ตัวตั้งแล้วก็ตัวบวก เมื่อนำมาบวกกันหรือรวมกัน มันจะเป็น มันจะตัวที่รวมกันได้เขาเรียกว่าผลการบวกนั่นเองค่ะ อ่ะ เรามาดูว่า ห้า บวก สอง ได้เท่าไหร่ มีอยู่ ห้า เอามาเพิ่มอีก สอง เป็นเท่าไหร่คะ ห้า แล้ว หก เจ็ด ดังนั้น ห้า บวก สอง เท่ากับ เจ็ด นั่นเองค่ะ ต่อไปมีอยู่ สี่ เอามาเพิ่มอีก สี่ สี่ บวก สี่ เป็น แปด ใช่ไหมลูก มีอยู่ ห้า กับ ศูนย์ ศูนย์ กับ ห้า รวมกันเป็น ห้าสิบ ไหม ไม่ใช่ ศูนย์ บวก ศูนย์ ได้เท่ากับ ห้า นั่นเองค่ะ หรือหลักสิบไม่มีตัวบวกก็ชักลงมาข้างล่างเลยนะคะ ดังนั้นส้มสองผล ส้มสองในตะกร้าแล้วก็ส้มในเข่ง รวมกันมีทั้งหมด ห้า ร้อยแปดสิบเจ็ด ผลนั่นเองค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมลูก งั้นเราไปเริ่มเรียนในเนื้อหากันเลยนะคะ การบวกจำนวนที่มีผลบวกไม่เกิน หนึ่งพัน ค่ะ อ่า เรา เรามาก่อนอื่นเลย การหาผลบวกเนี่ย คุณครูอยากจะบอกว่ามันมีทั้งหมด สาม วิธีนะลูก การหาผลบวกของจำนวนเนี่ยมันมีทั้งหมดอยู่ สาม วิธี วิธีแรกเลยก็คือวิธีการหาผลบวกด้วย การกระจาย การหาผลบวกในรูปแบบของการกระจาย คือยังไง ก็คือนักเรียนก็กระจายเลขแต่ละหลักเลย เลขอะไรอยู่ในหลักไหน นักเรียนก็กระจายค่าของมันออกมาเลย ตามตัวอย่างนี้นะคะ อ่า สองร้อยสามสิบหก ก็เขียนในรูปแบบของการกระจายได้โดย สองร้อย บวก สามสิบ บวก หก เห็นไหมลูก เท่ากับ สองร้อยสามสิบหก นั่นเอง อ่า สองร้อยสามสิบหก บวก หนึ่งร้อยสิบสอง หนึ่งร้อยสิบสอง ก็คือ หนึ่งร้อย บวก สิบ บวก สอง เท่ากับ หนึ่งร้อยสิบสอง ทีนี้เรามาดูว่า การบวกเวลาเราตั้งอย่างนี้เสร็จปุ๊บ เราก็จะบวกจาก เราก็จะบวกทีละหลัก โดยเริ่มจากหลักหน่วยก่อน หลักหน่วยก็คือ หก กับ สอง บวกกันได้เท่าไหร่คะ หก บวก สอง ได้เท่ากับ แปด สามสิบ บวก สิบ ได้เท่ากับ สามสิบ แล้ว สี่สิบ ใช่ไหมลูก อ่า สี่สิบ สองร้อย บวก หนึ่งร้อย ได้เท่ากับ สามร้อย นั่นเอง เป็นยังไงคะ ยากไหมคะ ในการบวกในการบวกในรูปแบบของการกระจาย ไม่ได้ยากเลย อ่า เรามาดูในแบบที่สองกันต่อไปเลยนะคะ รูปแบบของการบวกในแบบที่สองคือ การบวกโดยใช้แผ่น โดยใช้ตารางหลักนั่นเอง ตารางหลักเป็นยังไง เรามาดูหน้าตาของตารางหลักเลยค่ะ ตารางหลักจะมีหน้าตาแบบนี้ โดยเริ่มจากหลักหน่วย หลักสิบ แล้วก็หลักร้อย ตัวเลขอะไร สองร้อยสามสิบหก สอง อยู่ในหลักร้อย เราก็เอาสองไปไว้ตรงหลักร้อย สาม อยู่ในหลักสิบ เราก็เอาสามไปวางไว้หลักสิบ หก อยู่ในหลักหน่วย เราก็เอาหกไปวางไว้หลักหน่วย บวก บวกกับเท่าไหร่คะ หนึ่งร้อยสิบสอง หนึ่ง อยู่ในหลักร้อย ก็วางตรงหลักร้อย หนึ่ง ตัวที่สองอยู่ในหลักสิบ ก็วางตรงหลักสิบ สอง อยู่ในหลักหน่วย ก็วางตรงหลักหน่วย แล้วทีนี้เราก็บวกกันทีละหน่วยเลย ไม่ใช่ค่ะ ขอโทษ บวกกันทีละหลักเลย โดยเริ่มจากหลักหน่วยก่อนนั่นเอง หก บวก สอง หก แล้ว เจ็ด แปด ได้เท่าไหร่คะ หก บวก สอง ได้เท่ากับ แปด นั่นเองค่ะ อ่า ต่อไป ต่อไปในหลักสิบเลย สาม บวก หนึ่ง ได้เท่ากับ สี่ สอง บวก หนึ่ง ได้เท่ากับ สาม ทีนี้เรามาดูแต่ละตัวแต่ละหลักนะคะ แปด อยู่ในหลักหน่วยก็มีค่าเป็น แปด สี่ อยู่ในหลักสิบก็มีค่าเป็น สี่สิบ นะคะ สาม อยู่ในหลักร้อยก็มีค่าเป็น สามร้อย นั่นเองค่ะ ยากไหมคะ ดังนั้น สองร้อยสามสิบหก บวก หนึ่งร้อยสิบสอง เท่ากับ สามร้อยสี่สิบแปด นั่นเองค่ะ อ่า เรามาดูในแบบสุดท้ายเลยที่เด็กๆคุ้นชินมากกับการบวกแบบนี้ นั่นก็คือการบวกแบบวิธีลัด การบวกแบบวิธีลัด นักเรียนก็เอาจำนวนมาตั้งบวกกันเลย ไม่ได้ยุ่งยากเหมือน อ่า การบวกด้วยการกระจาย การบวกแบบ ตารางหลัก แต่การ การบวกแบบตารางหลัก ความแม่นยำมันจะสูงกว่านะคะ เพราะว่านักเรียนวางหลักได้ตรงตาราง ได้วางหลักตามตารางได้ถูกต้องเลย แต่ถ้าเขียนแบบแนว ถ้าเขียนแบบวิธีลัดเนี่ย เด็กบางคนจะเขียนจำนวนไม่ตรงกัน เขียนหลักไม่ตรงกัน ทำให้ผลการบวกมันผิดนั่นเองนะคะ เรามาดูตัวอย่างเลยจากประโยคสัญลักษณ์ สี่ร้อยห้าสิบสี่ บวก สองร้อยยี่สิบสาม สี่ร้อยห้าสิบสี่ บวก สองร้อยยี่สิบสาม เราก็เอา สี่ร้อยห้าสิบสี่ ตั้ง บวกด้วย สองร้อยสามสิบสาม เห็นไหมคะว่าคุณครูวางหลักหน่วยก็ตรงหลักหน่วย สิบ ก็ตรงหลักสิบ ร้อยก็ตรงหลักร้อย แล้วเราก็มาเริ่มบวกกันทีละหลักเลย โดยการบวกเริ่มจากหลักหน่วยนั่นเอง สี่บวกสาม ได้เท่าไหร่คะ สี่แล้ว ห้า หก เจ็ด ได้เท่ากับ เจ็ด นั่นเอง ต่อไปบวกที่หลักสิบ ห้า บวกแปด ห้าแล้ว หก เจ็ด แปด ไม่ใช่ ห้า บวกแปด ห้า บวกสาม ห้า บวกสาม ห้าแล้ว หก เจ็ด แปด มีอยู่ ห้า นับไปอีก สาม ได้เท่ากับ แปด นั่นเองค่ะ ต่อไป สี่ บวก สอง สี่ บวก สอง สี่แล้วนับไปอีก สอง สี่แล้ว ห้า หก สี่ บวก สอง เท่ากับ หก ดังนั้น สี่ร้อยห้าสิบสี่ บวก สองร้อยสามสิบสาม เท่ากับ หกร้อยแปดสิบเจ็ด นั่นเองค่ะ ไม่ยากเลยใช่ไหมลูก เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่าง ข้อต่อไปเลย อ่า ในตัวอย่างข้อนี้จากประโยคสัญลักษณ์ ห้าร้อย บวก สี่ร้อยห้าสิบ เท่ากับตาราง ประโยคสัญลักษณ์ การเขียนประโยคสัญลักษณ์เพื่ออะไร การเขียนประโยคสัญลักษณ์เพื่อให้เราทราบว่าเราจะหาคำตอบในข้อนี้ด้วยวิธีการไหนนั่นเองค่ะ จากข้อนี้ประโยคสัญลักษณ์ ห้าร้อย บวก ส สี่ร้อยห้าสิบ ห้าร้อย มาก่อน เราก็เอา ห้าร้อย มาตั้งเลย ห้าร้อย บวก สี่ร้อยห้าสิบ เท่ากับอะไร อ่า ทีนี้เรามาบวกเริ่มจากหลักหน่วยเลยนะคะ ศูนย์บวกศูนย์ได้ ศูนย์ ศูนย์บวกห้า ศูนย์ไม่มีค่า ไปบวกอะไรก็จะเท่ากับตัวนั้นเสมอ ศูนย์บวกห้า ดังนั้น ศูนย์บวกห้า ก็ได้เท่ากับ ห้า นั่นเอง ห้าบวกสี่ มีอยู่ ห้า เอาไปเพิ่มอีก สี่ เป็นเท่าไหร่คะ ห้าแล้ว หก เจ็ด แปด เก้า ได้เท่ากับ เก้า นั่นเอง ดังนั้น ห้าร้อยบวกสี่ร้อยห้าสิบ เท่ากับ เก้า นั่น เก้าร้อยห้าสิบ นั่นเองค่ะ อ่า มาดูข้อต่อไปเลย น่าจะเป็นข้อสุดท้ายนะคะ ข้อสุดท้ายของ การบวกแบบไม่มีตัวทดนะลูก จากประโยคสัญลักษณ์ สามร้อยสี่สิบสอง บวก สามร้อยสิบเจ็ด สามร้อยสี่สิบสอง บวก สามร้อยสิบเจ็ด สามร้อยสี่สิบสอง มาก่อน เอา สามร้อยสี่สิบสอง มาเป็นตัวตั้งนะคะ บวกด้วย เอา สามร้อยสิบเจ็ด มาเป็นตัวบวก เมื่อเราตั้งบวกเสร็จแล้ว เราก็มาเริ่มบวกกันเลย โดยเริ่มจากหลักหน่วยก่อน สอง บวก เจ็ด มีอยู่ เจ็ด เอา เจ็ด ไว้ในใจ เจ็ด แล้ว แปด เก้า ใช่ไหมลูก สอง บวก เจ็ด เท่ากับ เก้า ทีนี้ สี่ บวก หนึ่ง สี่ แล้ว นับไปอีกหนึ่งก็คือ ห้า นั่นเอง สี่ แล้ว ห้า อ่ะ สาม บวก สาม มีอยู่ สาม เอามาเพิ่มอีก สาม รวมกันเป็นเท่าไหร่คะ รวมกันเป็น หก นั่นเอง ดังนั้น สี่ สามร้อยสี่สิบสอง บวก สามร้อยสิบเจ็ด เท่ากับ หกร้อยห้าสิบเก้า นั่นเองค่ะ เป็นยังไงคะเด็กๆ ไม่ยากเลยใช่ไหมลูก อ่า วิธีการบวกเนี่ย วิธีการบวกโดยการตั้งบวก นักเรียนสามารถทำได้โดยการเขียนเลขโดดในแต่ละหลักให้มันตรงกันนะลูกนะ หลักหน่วยให้ตรงหลักหน่วย หลักสิบตรงหลักสิบ หลักร้อยตรงหลักร้อย แล้วนำมาบวกกัน เรียงลำดับไปเลยเริ่มจากหลักหน่วย หลักสิบ แล้วก็หลักร้อยนั่นเองค่ะ การบวกมันไม่ยากถ้าเกิดว่าเด็กๆวางตัวเลขให้ตรงกันแล้วนักเรียนจะทำได้ง่ายมากเลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ การบวกโดยไม่การบวกที่ไม่มีตัวทด เด็กๆสามารถทำเองได้นะคะ แล้วเดี๋ยวคุณครูจะให้เด็กๆไปฝึกฝนทำในแบบฝึกหัดนะลูก คุณครูจะส่งงานเข้าในไลน์ผู้ปกครองนะคะ อ่า มีอะไรที่ไม่เข้าใจหรือสงสัยในวิชาไหน หรือมีปัญหาเกี่ยวกับงานของวิชาครู เด็กๆให้ผู้ปกเด็กๆสามารถให้ผู้ปกครองโทรหาคุณครูได้ทุกวันเลยนะลูกนะ ไม่ว่าจะเป็นวิชาอะไรในช่วงนี้เราต้องติดต่อผ่านกันทางไลน์หรือทางการโทรหากันนะคะ เพราะฉะนั้นในช่วงนี้คุณครูดาก็ เป็นห่วงเด็กๆทุกคนนะคะ จริงๆคุณครูอยากจะสอนที่โรงเรียนมากกว่านะลูกนะ จะได้ดูแลเด็กๆทุกคนได้ทั่วถึง อ่า สำหรับวันนี้เราพอกันแค่นี้ก่อนนะคะ แล้วเรามาเจอกันในชั่วโมงถัดไปค่ะ เรามาดูกันว่าในชั่วโมงถัดไปคุณครูดาจะพาเด็กๆเรียนเรื่องอะไรนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ